โรงพยาบาลศิริราชนะคะขอเชิญชวนประชาชนทุกกลุ่มค่ะร่วมสมัครวิ่งสนับสนุนทุนทรัพย์ในการสร้างศูนย์ผู้สูงอายุศิริราชที่ตำบลนาดีจังหวัดสมุทรสาครนะคะงานนี้ผู้สูงอายุร่วมวิ่งได้ด้วยค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 24 มกราคมนะคะทางงานสร้างเสริมสุขภาพโรงพยาบาลศิริราชได้ประชุมร่วมกับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของจังหวัดสมุทรสาครโดยมีนางสายเพชรจังกาจิตประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสาครเป็นผู้นำการประชุมรวมด้วยร้อยตรีประพันธ์ถึกสกุลนายอำเภอเมืองสมุทรสาครนายชาทิพย์ตั้งกุลไพศาลประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรสาครและตัวแทนผู้สื่อข่าวของจังหวัดสมุทรสาครเข้าร่วมสำหรับศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติจังหวัดสมุทรสาครหรือศูนย์ผู้สูงอายุศิริราชตำบลนาดีตอนนี้ความคืบหน้าในการสร้างเฟสที่ 1 มีความคืบหน้าไปราว 84% โดยการสร้างศูนย์แห่งนี้นะคะใช้งบประมาณก่อสร้างรวม 3,200 ล้านบาทได้รับจัดสรรงบประมาณแผ่นดินจำนวน 889.90 ล้านบาทโดยศิริราชค่ะต้องจัดหาเพิ่มเติมใช้ในการก่อสร้างและจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์รวมเป็นเงินประมาณ 2,000 ล้านบาททั้งนี้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลม.มหิดลจึงได้จัดกิจกรรมเพื่อระดมทุนเป็นระยะระยะโดยกิจกรรมแรกที่จะเกิดขึ้นก่อนนะคะคือกิจกรรมเดินวิ่งศูนย์ผู้สูงอายุศิริราชแอทสมุทรสาครชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่จะมีในวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม 2566 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดสมุทรสาครโดยการวิ่งครั้งนี้ค่ะจะแบ่งการวิ่งเป็น 3 ประเภทคือประเภท VIP ค่าสมัคร 2,000 บาทประเภทมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตรค่าสมัคร 800 บาทและฟันรัน 3 กิโลเมตรค่าสมัคร 600 บาทซึ่งสามารถพาผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปมาวิ่งได้อีก 1 คนหรือจะมาโดยวีลแชร์ก็ได้นะคะโดยทุกคนจะได้ทั้งเสื้อแล้วก็เหรียญสำหรับประเภทฟันรันนั้นจะให้วิ่งอยู่ในสนามกีฬาเท่านั้นหรือจะใช้การเข็นวีลแชร์ไปรอบสนามก็ได้จะมีทีมแพทย์พยาบาลทีมงานคอยดูแลอย่างใกล้ชิดพร้อมการแสดงดนตรีจากวงดุริยางค์ทหารเรือนับว่าเป็นการวิ่งที่ได้พาผู้สูงอายุที่บ้านมาร่วมกิจกรรมมาออกกำลังได้เปิดหูเปิดตานอกบ้านและยังได้ร่วมสร้างบุญด้วยการร่วมสร้างศูนย์ผู้สูงอายุด้วยค่ะส่วนประเภทมินิมาราธอนนะคะจะออกตัวที่สนามกีฬาไปตามถนนเอกชัยกลับตัวที่แมคโครกลับสู่สนามกีฬาซึ่งกิจกรรมนี้จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกางานเดินวิ่งครั้งนี้ค่ะยังมีรางวัลพิเศษให้กับผู้สูงอายุที่มาร่วมงานอีกด้วยนับเป็นกิจกรรมดีๆที่ส่งเสริมให้ทุกคนได้ชวนผู้สูงอายุมาออกกำลังกายและที่สำคัญนะคะได้ร่วมกันสร้างศูนย์ผู้สูงอายุให้สำเร็จเพราะศูนย์แห่งนี้จะมีประโยชน์ในการดูแลรักษาผู้สูงอายุแบบครบวงจรทั้งอาคารผู้ป่วยนอกอาคารผู้ป่วยใน อาคารฟื้นฟูและบำบัดศูนย์สูงวัยสุขภาพดี การดูแลผู้ป่วยสูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อม ภาวะซึมสับสนเฉียบพลัน ดูแลรักษาและสร้างวิทยาการด้านสมอง และระบบประสาทสำหรับผู้สูงอายุแบบองค์รวม และครบวงจร ให้ทัดเทียมกับระบบการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุในระดับนานาชาติเป็นต้น ทั้งนี้ผู้สนใจเข้าร่วมงานนะคะ สามารถสมัครและชำระเงินผ่านช่องทางออนไลน์ ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะครบจำนวน ผ่านทางเว็บไซต์ www.runlah.com/ รวมทั้งสมัครแบบกรอกใบสมัครด้วยตนเองได้ที่ว่าการอำเภอทั้ง 3 อำเภอ รวมทั้งท้องถิ่นต่างๆด้วย หากมีข้อสงสัยนะคะ หรือว่าพบปัญหาในการสมัคร สอบถามเพิ่มเติมได้ที่งานสร้างเสริมสุขภาพ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล โทร 024199980 9981 9983 หรือเพจ Facebook งานเดินวิ่งศูนย์ผู้สูงอายุศิริราชสมุทรสาครค่ะ